อีกสองหมุนสุดท้ายโอเคยังพอได้นะครับ มาเข้ามาอือหือหวานเลยดอกนี้ ครับสวัสดีนักสหายสายพันธุ์ทุกท่านด้วยนะผมนะพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ค่าย พี จี เหมือนเดิมนะอยู่กับที่ฮาวายเอียนนะครับมาโอเคไม่เป็นการเสียเวลาขอไปกันที่เบ็ดสามสิบเหมือนเดิมนะครับ ไปครับ หมุนมือไปก่อนนะครับผม จัดมาสวย ไหลไป เบ็ดสามสิบได้สามบาทอือหือ อือหือสิบสองบาทครับ ไปครับวันนี้เรามีทุนมาทั้งหมด สองพัน บาทนะครับผม มา มา ไป ยาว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 สวย อือหือ ขอออโต้สามสิบหมุนครับ ยาวๆครับ มาหน่อยดิมาหน่อย ฟรีจ๋า ไม่มานะครับ ไปยี่สิบเจ็ดหมุน ยี่สิบหกหมุน ฟรีฟรีอยู่ไหน ตอนนี้ต้องการฟรีนะครับไป สวยเก้าบาทอือหือ เจ็ดบาท เจ็ดบาทแม่จ๋า จ่ายมาได้นะครับผม ไปยี่สิบเอ็ดหมุนยี่สิบเอ็ดหมุนต้องมาแล้วจังหวะนี้ วายมาสี่ตัวโอ้โหไม่เข้าเลยนะ สี่ตัวนี้ไม่เข้าเลย มา ไม่ยอม สิบเก้าหมุนไปยาวๆอือหือสวยงามครับ ไปกันต่อ มาเข้าให้ สิบเจ็ดหมุนยังไงจ่ายหรือเปล่ามาหน่อย สิบห้าหมุน ทุกดอก มาทุกดอกนะแต่ไม่ยอมเข้านะครับ มา ยาวๆสิบสองหมุนสุดท้ายรอฟรีนะผมนะรอฟรีจะมาหรือเปล่า รอฟรีจะมาหรือเปล่า ไหลมาหัวใจสวย หนึ่งจุดห้าสิบ สตางค์โอ้โห แปดหมุนสุดท้าย สวย ไหลมาไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับ ห้าหมุนสุดท้ายยังไง เงียบเลย เงียบเลย ไปครับ หมดไปแล้ว หนึ่งพัน บาท หมดไปแล้ว หนึ่งพัน บาทครับ ไหลหน่อยดี มาครับ ไม่ยอมให้ ยังไม่ยอมให้ ไปอีกสามสิบหมุนครับไปอีกรอบหนึ่งครับผม ยี่สิบเจ็ดหมุนหมดไปแล้ว หนึ่งพัน บาท มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า มาหรือเปล่ายังไงเปิดมาเรียบร้อยไม่มาครับ วายมาครับ วายมาแทนครับ อือหือ จังหวะนี้ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว เรียบร้อยไม่มาอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย เหลือแปดร้อย เหลือแปดร้อยจะจ่ายหรือเปล่า เหลือแปดร้อยจะจ่ายหรือเปล่าเนี่ย อือหือ ยี่สิบเอ็ดหมุน มาครึ่งทางแล้วครับผม สิบเก้าหมุนแล้ว วายมาสวย ไหลดิ ไหลมา อือหือไม่ยอมไหล ไม่ยอมไหล สวย อือหือ เอามา มาหน่อย มาหน่อยยังไง ยังไงสวยครับเรียบร้อยแล้วครับผม เขาฟรีเรียบร้อยครับมา สิบสองหมุนมาลุ้นกันครับผม ไปครับ เข้าทุกดอกหรือเปล่าสวย เปิดมาดิ เอาหน่อยดี จ่ายมาหน่อยสวยครับดอกนี้ วายมา วายมาเต็มครับ สุดครับ อือหือ สุดครับ ไป วายไม่มา มาหรือเปล่าสวย โอเคยังพอได้นะ สวยงาม ไปกันต่อครับ อีกหกหมุนสุดท้ายยังไงลุ้นครับ หลุดโอ้ย อือหือจ่ายหน่อยเถอะ สามหมุนสุดท้ายมาไหมสวยครับดอกนี้ เต็มเต็ม โอเค ยังพอได้อยู่นะครับ เรียบร้อยครับดอกนี้ไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่งครับ ไปอีกหนึ่งครับสวย อือหือหวานเจี๊ยบเลยดอกนี้ มา อีกสองหมุนสุดท้ายโอเคยังพอได้นะครับ มาเข้ามาอือหือหวานเลยดอกนี้ โอ้โห สวยงามครับ หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ หมุนสุดท้ายยังไง ยังไงดี ยังไงดีหมุนสุดท้าย โอเคบวกมาสี่ครับ ยังมีต่ออายุยังมีต่ออายุนะ สวย ลงมาอีกดิลงมาอีกดินั่นแหละ ขออีกหน่อยมาเข้าไป สวยงามโอเค ไหลไปครับ เมกะมาสวย ไปยาวๆครับ super mega มาอย่างแจม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบบาทครับเหลืออีกสามหมุนครับมาลุ้นกันครับ จะจบที่เท่าไหร่นะครับผม ไป มาต่อยาวๆมาต่อยาวๆครับ ไหลต่อดิ มาอีกสักหนึ่ง อีกสักหนึ่งดิ ไม่มาครับ รางวัลก้อนโตนะครับผม สนับสนุนโดยจากพี่หมีเจ็ดเจ็ดนะครับผมนะใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะครับ ไปครับแตกดีเหลือเกินนะครับ จ่ายบ่อยครับผมนะจ่ายบ่อยครับ เรียบร้อย สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ ไปกันต่อครับอีกสองหมุนครับผม หมุนสุดท้ายครับ โอเคเรียบร้อยครับผมนะ โอเคครับผมนะก็ฝากกันไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมนะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่ครับผมนะสวัสดีครับผมนะสวัสดีครับ